ทำเงิน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับเข้าในส่วนของ True Money Wallet ฟรีนะครับอันนี้ก็เป็นยอดเงินที่ทางแอปเนี่ยอนุมัติให้ล่าสุดเลยนะครับใครที่อยากมีรายได้เสริมเข้าในส่วนของ True Money Wallet ดูได้ในคลิปนี้เลยนะอันนี้ก็เป็นยอดเงินนะครับที่ได้รับเข้าในส่วนของ True Money Wallet มานะหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับได้รับเงินจริงแน่นอนไม่ต้องเสียเงินลงทุนสักบาทเดียวนะครับใครสนใจดูได้ในคลิปฝากกดไลค์กันด้วยนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับช่องทางการทำรายได้เสริม True Money Wallet หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทที่ผมได้รับเงินมาล่าสุดเลยนะครับโดยที่เราไม่ต้องลงทุนเสียเงินสักบาทเดียวนะครับทำเงินฟรี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปดูวิธีการทำในคลิปนี้กันเลยนะครับก่อนอื่นนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดแอปที่ใช้ในการทำเงิน True Money Wallet กันก่อนนะครับตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับการดาวน์โหลดก็ง่ายๆเลยนะครับเข้ามาที่ Google Play Store บนมือถือ Android ของเพื่อนๆได้เลยจากนั้นเนี่ยก็ให้เราดูทางด้านขวามือในคลิปนะผมจะมีรูปแอปมีชื่อแอปขึ้นไว้ให้สามารถค้นหาติดตั้งตามชื่อได้เลยนะครับสำหรับตัวแอปที่ใช้ในการทำเงิน True Money Wallet หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทที่ผมได้รับมาเนาะผมก็ทำเงินจากแอปนี้เลยนะครับใครที่ต้องการดาวน์โหลดให้เราพิมพ์ตามชื่อนี้ได้หรือว่าจะทำการกดลิงก์ดาวน์โหลดก็ได้นะครับตรงคอมเมนต์ปักหมุดเนี่ยจะมีลิงก์การดาวน์โหลดแอปไปให้สามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยหลังจากที่เราติดตั้งแล้วก็สมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็สามารถเปิดแอปทำเงินต่อได้เลยนะครับในส่วนของเมนูด้านล่างนะครับจะมีทั้งหมดสี่เมนูนะครับเป็นเมนูภาษาไทยทั้งหมดเลยนะใช้งานไม่ยากนะครับเรามาดูแต่ละเมนูนะครับว่ามันคืออะไรมันทำอะไรได้บ้างนะก็ให้เรามากดที่เมนูที่หนึ่งศูนย์หนังสือนะครับตรงหน้านี้เนี่ยก็จะมีเหรียญทองตรงนี้นะที่เราสามารถกดเก็บคะแนนก่อนได้เลยนะครับซึ่งตัวคะแนนเหรียญทองตรงนี้เนี่ยเราจะเอาไว้ใช้ในการแลกเปลี่ยนเป็นเงิน True Money Wallet หรือว่าแลกของรางวัลนั่นเองในหน้านี้เนี่ยก็จะมีเมนูในการทำคะแนนนะครับตรงด้านบนตรงนี้เนาะสามเมนูนี้นะครับก็จะไม่เหมือนกันนะครับตัวแรกนะครับตัวสีม่วงๆนะครับเขียนคำว่า Add Joy Bonus นะครับอันนี้เนี่ยก็จะเป็นการเล่นเกมดาวน์โหลดเกมทำภารกิจนะส่วนตัวที่สอง Lucky Down นะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการหมุนวงล้อนะครับในการลุ้นรับคะแนนส่วนแท็บโบนัสนะครับที่เป็นตัวสีแดงตรงนี้เนี่ยตัวที่สามเนี่ยก็จะเป็นการเล่นเกม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับซึ่งจะมีตัวเกมต่างๆเข้ามาให้เราเลือกดาวน์โหลดทำภารกิจนะครับซึ่งการเล่นเกมเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความชอบแต่ละบุคคลด้วยเนาะบางคนอาจจะชอบการเล่นเกมมากกว่าก็เข้าไปที่การเล่นเกมดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องทำภารกิจตามหัวข้อที่เขากำหนดไว้นะครับแล้วเราก็จะได้รับในส่วนของคะแนนมานะส่วนอีกหนึ่งช่องทางนะครับในหน้านี้เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของหนังสือนะครับนวนิยายนิยายต่างๆนะครับที่เราสามารถกดเข้าไปอ่านเนื้อเรื่องในการรับคะแนนเพิ่มได้สำหรับคนที่ชอบอ่านนิยายนะเมนูที่สองนะครับก็จะเป็นในส่วนของนวนิยายนั่นเองนะครับหนังสือทุกเรื่องนะจะอยู่ที่หน้านี้นะครับเมนูที่สามก็จะเป็นในเรื่องของงานงานเนี่ยมีสองเมนูด้านบนตรงนี้นะครับก็จะมีการเชิญชวนแล้วก็งานนะครับ การเชิญชวนนะครับจะได้รับคะแนนอยู่ที่ สองแสนสามหมื่น เหรียญทองต่อ หนึ่ง คน ทุกคนสามารถทำได้นะถ้าเราอยากจะได้รับคะแนนเพิ่มขึ้น ซึ่งคะแนนตรงนี้เราสามารถทำได้เลยโดยการกดคัดลอกเนื้อหานะครับเนื้อหาเนี่ยจะเป็นเนื้อหาที่อยู่ในกรอบตรงนี้ มันจะมีลิงก์มีข้อความนะครับในการโพสต์ในการแชร์ เราสามารถนำไปโพสต์ไปแชร์ผ่านช่องทางออนไลน์ของเพื่อนๆได้เลย ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter ไลน์ YouTube TikTok สามารถโปรโมทแนะนำต่อได้ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของเพื่อนๆเองว่าจะทำอย่างไรนะสำหรับกล่องด้านล่างขวามือนะครับ กดรับคะแนน หกร้อย คะแนนทุกๆ สาม ชั่วโมงเนาะนี่เราก็กดเก็บคะแนนก่อนได้เลยนะครับ เรามาดูที่เมนูงานนะครับ เมนูงานเนี่ยก็จะมีในส่วนของการเช็คอินรายวันนะครับ เราก็สามารถทำการกดเช็คอินในการรับคะแนนเพิ่มได้นะ แล้วก็ส่วนด้านล่างเนี่ยจะมีการทำภารกิจในแต่ละวัน เราก็สามารถทำตามภารกิจเนื้อหาตรงนี้ได้เลยนะครับ ต่อมานะครับในส่วนของการถอนเงินนะ ให้เรามากดที่เมนูสุดท้ายเลยด้านล่างนะครับ มันจะเป็นของฉันเนาะ ให้เราเลือกมาที่ตรงนี้นะครับ มันจะมียอดคะแนนของเรานะครับว่าคะแนนที่เรามีอยู่เนี่ยเท่ากับเงินบาทเท่าไหร่ กดแลกเงินตรงนี้ได้เลยนะสำหรับช่องทางการแลกเงินรางวัลนะครับ ก็จะมี True Money Wallet ค่าโทรศัพท์ แล้วก็ตัว PayPal นะครับสำหรับตัว True Money Wallet เนี่ยก็จะเริ่มต้นในการแลกอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทนะครับ แลกได้สูงสุดที่ ห้าร้อย บาทเลยนะ ในการแลกเงินนะครับทุกรายการนะครับที่มันขึ้นตรงนี้เราไม่ต้องทำการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนก็สามารถแลกเงินได้นะ ขอแค่เรานะครับทำยอดเงินให้ครบตามที่เขากำหนดไว้นะ ก็สามารถแลกได้เลย วิธีการแลกนะครับให้เราดูคะแนนตรงนี้นะครับ ด้านล่างเนี่ยมันจะมีคะแนนบอกว่าต้องใช้กี่คะแนนเนาะต่อรายการนะครับแล้วก็เก็บให้ครบ พอเราเก็บครบแล้วเนี่ยเราก็กดเข้าไปที่รายการได้เลย ช่องทางที่เราจะต้องกรอกข้อมูลนะครับหนึ่งคือชื่อบัญชี True Money Wallet สอง คือเบอร์ Wallet นะครับแค่นั้นเลยในการรับเงิน การกรอกชื่อเนี่ยก็จะเป็นตามที่เราตั้งไว้เลยในบัญชีของเรานะครับเป็นภาษาไทยหรือว่าเป็นภาษาอังกฤษก็ได้ตามที่เราบันทึกไว้ใน True Money Wallet เนาะสำหรับค่าโทรนะครับก็จะเป็นในส่วนของการเติมเงินเข้าซิมมือถือนะหนึ่งร้อยแล้วก็สองร้อยบาท ตัว PayPal ก็จะเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อย แล้วก็ สองร้อย นะครับวิธีการถอนเงินก็เหมือนกับ True Money Wallet เลย แต่ว่าจะต้องใช้เป็นในส่วนของอีเมลแล้วก็ชื่อนะครับก็แนะนำเป็น Wallet จะง่ายที่สุดนะสำหรับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของประวัติการแลกเงินของเราทั้งหมดเลยนะครับที่เราเคยแลกออกไปนะครับรายการล่าสุดก็แลกไปที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับก่อนหน้านี้ก็หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับก่อนหน้าก็สองร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบเนาะถ้าเราดูทั้งหมดเนี่ยก็น่าจะเยอะนะครับดูไม่หมดหรอกนะครับเพราะว่าผมแลกไปหลายครั้งแล้วนะแอปนี้ก็ยังทำเงินได้ปกติเหมือนเดิมนะครับใครที่สนใจในการทำรายได้เสริม True Money Wallet หรือว่าช่องทางอื่นๆเนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ